กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงประเด็นลุงพลและป้าแต๋นกันอีกสักหน่อยนะครับ ในระหว่างที่ทางลุงพลและป้าแต๋นนะครับได้เข้าเครื่องจับเท็จและยังไม่ได้ออกจากห้องมานะครับ สื่อมวลชนช่องหลักช่องใหญ่นะครับเหล่ายูทูบเบอร์และ เอฟ ซี ลุงพล ก็มารอเฝ้าที่จะให้กำลังใจอยู่ด้านนอกนะครับ รวมถึง เอฟ ซี ที่เข้าไปดูไลฟ์สดของยูทูบเบอร์ต่างๆ ก็นั่งเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับทางทนายรัชพลก็มาที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานจังหวัดปทุมธานีเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อมารอ standby รอลุงพลป้าแต๋น หากเกิดเหตุฉุกละหุกนะครับ และก็มีนักข่าวหลายๆช่องก็มาสัมภาษณ์ทนายรัชพลนะครับว่ามาทำอะไร ซึ่งทางทนายนะครับก็ได้ตอบนะครับว่า มารอเพื่อที่จะ standby ในกรณีที่เกิดเหตุที่ลุงพลและป้าแต๋นอาจจะโดนหมายจับหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็ต้องมีการเตรียมตัวเอาไว้ก่อน และพร้อมจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ หากพยานหลักฐานของทางลุงพลและป้าแต๋นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี แต่หากพยานหลักฐานต่างๆมันเชื่อมโยงไปว่าลุงพลและป้าแต๋น มีน้ำหนักมากพอนะครับ ตรงนี้เนี่ยทางลุงพลและป้าแต๋นก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่กระทำไว้ ซึ่งทางทนายก็บอกนะครับว่าการมา standby เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติ ก็เหมือนกับการแข่งขันกีฬานะครับ ก็ต้องมีการ standby ของหน่วยรักษาพยาบาล คอย standby เอาไว้ ซึ่งกรณีนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่การเตรียมตัวเอาไว้ก่อน และก็ไม่รู้ว่าตำรวจเองทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับ ซึ่งหลายๆกรณีของคดีที่ผ่านๆมา บางครั้งตำรวจก็มักจะนัดวันศุกร์เพื่อจะได้ติดกับวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าไม่มีการเตรียมตัวเอาไว้ก่อน อาจจะมีปัญหาต่อวันหยุดหลายวัน ลากไปถึงวันจันทร์เลย ซึ่งนักข่าวก็ถามนะครับว่า แล้วหากมีหมายจับไม่ต้องรอผลการเข้าเครื่องจับเท็จก่อนหรือ ซึ่งทางทนายก็บอกนะครับว่าในกรณีที่ตำรวจมีหมายจับก็ไม่จำเป็นต้องรอผลจากเครื่องจับเท็จนะครับ ซึ่งการเข้าเครื่องจับเท็จจะเสร็จเมื่อไหร่ก็ไม่สามารถตอบได้ ซึ่งอาจจะลากไปถึงสามทุ่มก็เป็นไปได้นะครับ และมีรายงานข่าวนะครับว่าซึ่งจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ก็ต้องรอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือคนที่เคยมาเข้าเครื่องจับเท็จไปแล้วเจ็ดคนนะครับ เห็นว่ามีเพียงสองคนที่ได้กลับบ้าน นั่นก็คือน้าแต่และน้าฝนนะครับ ส่วนที่เหลือยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเพียงข่าวลือนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ